สวัสดีครับก็กลับมาพบกับวิดีโอนะครับที่จะมาแนะนำทิปแล้วก็เทคนิคการใช้งานคอมพิวเตอร์ในชีวิตประจำวันกันนะครับ ซึ่งทางช่องเราก็จะได้นำเอาคลิปวิดีโอสั้นๆนะครับเกี่ยวกับการใช้งานคอมพิวเตอร์มาฝากท่านเป็นประจำสำหรับวันนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการลบฟอนต์นะครับใน WINDOWS 11 ทำยังไงนะครับ เผื่อบางท่านอาจจะมีฟอนต์หลายตัวนะครับในเครื่องนะครับเราจะมีวิธีการลบฟอนต์ยังไงนะครับก็ มาดูวิธีทำกันเลยนะครับ ก่อนอื่นก็ให้ท่านเข้ามาตรง ค้นหานี่นะครับ ตรง Search นะครับ แล้วพิมพ์ Control Panel เข้าไปนะครับเราจะเข้าไปที่แผงควบคุมนะครับ พิมพ์ Control Panel เข้าไปนะครับลักษณะนี้นะครับมันก็จะมี แอปของระบบนะครับที่เป็น Control Panel อยู่นะครับท่านก็คลิกเข้าไปนะครับคลิกเข้าไป แล้วก็ไปตรงคำว่า Font นะครับหาคำว่า Font นะครับ ถ้าเข้ามาแล้วนะครับมันไม่เจอหน้าตาแบบนี้นะครับนะ ตรง View by นะครับของท่านอาจจะเป็นแบบอื่นนะครับนะ มันก็จะมีให้เลือกหลายแบบนะครับแบบ Category แบบ Large Icon เนี่ยนะครับนะ ก็ให้เลื่อนมาตรง Small Icon นะครับแล้วก็ ไปตรงคำว่า Font นะครับ Font พอเข้ามาฟอนต์นะครับมันก็จะมีฟอนต์นะครับที่ติดตั้งอยู่ในเครื่องนะครับก็จะมีหลายๆตัวนะครับหลายๆตัว หลายๆฟอนต์นะครับของผมเนี่ยก็จะมีเยอะนะครับ ฟอนต์ก็จะมี ทั้งแบบเดี่ยวๆนะครับแล้วก็แบบมีสามอันซ้อนกันอย่างนี้ลักษณะนี้ก็มีนะครับ ถ้าเป็นลักษณะเดี่ยวๆอันนี้ก็จะเป็นฟอนต์ที่ เป็นแบบมี ฟอนต์ปกติธรรมดานะครับท่านลองคลิกเข้าไปดูนะครับ อย่างฟอนต์เนี้ยตัวนี้นะครับอังสนานิวตัวนี้นะครับท่านคลิกเข้าไปนะครับนะมันก็จะมีฟอนต์ที่เป็นตัวหนานะครับตัวเอียงนะครับ ตัวเอียงพวกตัวธรรมดาพวกนี้นะครับ มันก็จะมีหลายๆแบบนะครับทีนี้วิธีการลบลบยังไงนะครับก็ง่ายๆนะครับท่าน เอาเมาส์มาคลิกตรงชื่อฟอนต์นะครับที่เราต้องการนะครับ อาจจะกดกดปุ่ม delete เลยก็ได้นะครับ ตัวโปรแกรมก็จะถามนะครับว่าต้องการที่จะลบฟอนต์นี้ใช่ไหม ก็กด yes ไปนะครับ หรือท่านจะมาตรงนี้ก็ได้นะครับ คลิกชื่อฟอนต์นะครับแล้วก็กดปุ่ม delete ตรงนี้นะครับ ก็ yes ไปนะครับ ทีนี้ลองเข้ามาดูใหม่นะครับสองฟอนต์ฟอนต์นี้ก็จะหายไปแล้วนะครับฟอนต์นี้ก็จะหายไปแล้ว ลองคลิกนี้นะครับแล้วก็กดปุ่ม delete นะครับ แล้วก็ yes ถ้าลบไม่ได้นะครับ มันอาจจะเป็นฟอนต์ของระบบนะครับนะมันไม่สามารถลบได้นะครับ ผมจะลองลบ สามฟอนต์นี้ดูนะครับ คลิกดูนะครับ กดปุ่ม delete นะครับ กด yes นะครับ ก็หายไปแล้วนะครับนะ กดนี้ก็ได้นะครับนะก็ ลอง ลองดูตัวนี้นะครับ กดปุ่ม delete นะครับ ก็จะเหมือนกันนะครับ ก็จะหายไปแล้วนะครับ ถ้าไหนที่ลบไม่ได้นะครับ มันอาจจะเป็นฟอนต์ของระบบนะครับนะไม่สามารถที่จะลบได้นะครับ เราก็ต้องคงมันไว้นะครับ อันนี้ก็เป็นทิปมาฝากสำหรับวันนี้นะครับ ในเรื่องของการลบฟอนต์นะครับใน WINDOWS 11 ทำยังไงนะครับ ก็ลองเอาไป ใช้งานดูนะครับ แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้า อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ช่องเรานะครับเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆแล้วก็ถ้าเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็โปรดกดแชร์ให้เพื่อนๆได้เรียนรู้ไปด้วยกันครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ